เอามีกี่งานเนี่ย
ครับ
เนี่ยบ้านนี้กี่งาน งานเดียวเหรอ
อันนี้งานเป็นงานของ ต้อนรับ ครูใหม่ครับ
อ๋อในโรงเรียนป่ะ
รับผอครับ
อ๋อรับผอ.สวัสดีครับผมมาเจอทีมงาน ที่บ้านงานบวชนะครับผมพอดีผมมากับทีมงานรถแห่มงคลซาวนะครับผมมาเจอเจ้านี้ครับ OKN องอาจมิวสิกครับผมผมเคยรีวิวนานแล้วนะครับตั้งแต่ปีก่อนนู่นก่อนสงกรานต์ปีที่แล้วนู่นนะ น่าจะใช่เลยนะครับ วันนี้ก็มี L 2004 L 1800 P 600นะครับ ครอก็จะเป็น DB Mark หรือเปล่า เดี๋ยวผมพาเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับ รายละเอียดผมก็ลืมไปหมดแล้วนะ ทีมงาน OK and องอาจมิวสิกครับผม mix ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่ ก็จะมีEQ เป็นของ NTS นะครับ ใช่ของ DB Mark ด้วยนะครับ วันนี้ เจ้าตัวเขาไม่อยู่คนที่ให้ผมมารีวิวตอนนั้นนะครับไม่อยู่นะครับ อันนี้เป็นทีมงานแทนครับ ซับเบสก็จะเป็นของช่างกุ้ง ดอกลำโพงของอะไรฮึผมลืมดิ
อ่า
ดอกเบสอะนะ
จำบ่ได้ครับ
จำบ่ได้นะเสียงกลางล่ะจำบ่ได้บ่
บ่ครับ
จำบ่ได้ครับ นี่ฮะ มากับรถแห่นะครับก็เลย พามาฟังเสียงระบบเสียงในงานก่อนนะครับทีมงานเขาก็กินข้าวแล้วอาจารย์นักดนตรีต่อต้องการดนตรีเอาต่อต้องบันเทิงศิลป์นะครับ กินข้าวเฮ้ยโบตัน เฮ้ยโบตัน เฮ้ยเบาๆหน่อย เฮ้ยเอ็งอ่ะเบาๆหน่อย เอ็งอ่ะกินเบาๆหน่อย <laughs> เอาเลยเอาเลย จัดก่อนเลย
เอ๊ะปลั๊กหลังเสียบได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ไม่อันนี้มันเป็นสาวชัดไหมเนี่ย
สองครั้ง
ลองพิมพ์ว่า หอบฝันมาหลังฮ้านก็ได้ครับ
เสียบว่าตรงไหนนี่ เปิดพัดลมให้
เสียบข้างหลังได้หมดเลยครับ
เสียบได้หมดเลยเนาะ
ชื่ออะไรนะครับ
หอบฝัน มาหลังฮ้าน
หอบฝัน
ครับผม มาฟังเพลง นั่นๆๆเลื่อนเอาเลื่อนเอา
ตัวไหนครับ
ตัวบนนั่นแหละครับผมนั่นแหละ เออนั่นแหละ25 ล้านวิวนั่นแหละใช่ไหมใช่แหละ
ใช่ครับ
นี่แหละครับผม ไป มาฟังเสียงครับผม ปิด เสียงมันซ้อนเนี่ย เราลืมปิดอันหนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวสักครู่นะครับลืมปิด Winamp เอาไป ฮอนได้ใช้ไหมเนี่ยฮอนเนี่ย ไม่ได้ใช้นะ
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพับเก็บวุฒิม.3อย่างนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พอยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหม ลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พองยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลัง ฮ้าน
เอา ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทีมงาน OK and องอาจ Music ครับผมนะครับ ระบบเสียงก็ประมาณนี้แหละพี่น้องครับผมนะฮะ ฝากไว้อีกหนึ่งทีมงานละกันครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ